รีวิวเคาน์เตอร์เตาอั้งโล่จีนโบราณนี้จะเป็นงานหินขัดทั้งใบ
รุ่น
ไซส์พิเศษ เตาแก๊สหนึ่งหัว เตาถ่านสองหัว สีเขียวค่ะ เตาถ่านและเตาแก๊สสามารถใช้งานพร้อมกันได้ไม่เกิดอันตรายรุ่นนี้หัวแก๊สเจาะออกด้านข้างค่ะ
ค่ะ รุ่น
หรือใครที่ชอบความสะดวกสามารถสั่งทำเป็นหัวแก๊สเจาะออกด้านหน้าได้ค่ะทางร้านจะมีพร้อมชุดอุปกรณ์หัวแก๊สใส่วาล์วไปให้พร้อมค่ะและรุ่นเตาถ่านสามารถใช้ได้ทั้งไม้ฟืนเล็ก
ค่ะ ค่ะ และ
ๆ และก้อนถ่านแบบนี้ได้เลยค่ะส่วนช่องขี้เถ้าก็จะอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะทำความสะอาดง่ายแน่นอนความพิเศษของรุ่นนี้สามารถวางหม้อได้ตั้งแต่หม้อเบอร์เล็กจนถึงหม้อเบอร์หกสิบวางหม้อเล็กหรือหม้อใหญ่พร้อมกันแบบนี้ได้เลยค่ะใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาที่ใช้งานพร้อมกันทีเดียวสามเตาได้แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ
ส่วน เขีย ส่วน สิบ ค่ะ
และด้านบนผนังยังมีพื้นที่วางเครื่องปรุง
ค่ะ
สิบถึงยี่สิบ ขวดสะดวกสบายต่อการใช้งานมากค่ะรุ่นนี้ช่องขาด้านล่างมีพื้นที่ใส่ของได้เยอะสำหรับใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาที่สวย
ขวด ค่ะ ส
แข็งแรงและราคาสบายกระเป๋ามาที่นี่ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีภายในร้านยังมีเคาน์เตอร์เตาให้เลือกมากกว่า
มา ภาย
หกสิบ แบบทั้งแบบใช้แก๊สใช้ถ่านใช้ฟืนมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่และไซส์พิเศษ
มี และ
มีเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานแบบหลุมเดียวและสองหลุมให้เลือกด้วยค่ะสำหรับลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาร้านนี้ไปใช้งานแน่นอนทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยขนส่งจะส่งให้ถึงหน้าบ้านขนส่งคิดตามระยะทางค้ามีน้ำหนักมากขอคนช่วยยกลงหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะ ทาง ขัน สิน
ทางขนส่งจะมีรถเข็นติดไปค่ะค้าดีและบริการดีแบบนี้มาที่ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะ
สิน
ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ